เวียนมาบรรจบครบรอบ อีก1ปีนะปี 2566 เราก็เป็นปกติของเราชื่อช่วงวันที่1ถึง10 ธันวานะเป็นช่วงเทศกาลงานไหว้ครู แต่ปีนี้เราจะจัดวันที่10นะแต่ว่าต้องมาพร้อมก็ตั้งแต่วันที่8วันที่9 9ต้องพร้อมหมดแล้วครับนะแล้วก็ เป็น เทศกาลงานวันหยุดของโรงเรียนนวดตอกเส้นสีไพร นะ ลูกศิษย์ลูกสาก็จะมาประชุมพร้อมกันนะวางนโยบายที่จะ บริหารงาน ช่วยเหลือ คนไปทั่วโลกอย่างไรนะเราก็มาประชุมพร้อมกันแลกเปลี่ยนความรู้แนวคิดนะวางนโยบายในอนาคตเราจะทำอะไรกัน สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมีความรักมีความสามัคคีนะแล้วก็เราก็จัดการช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยนะใครที่เจ็บป่วยปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นกระดูกคดกระดูกเคลื่อนไหลติดที่ล็อกมือชาเท้าชาคอบ่าไหล่ตึงออฟฟิศซินโดรม นะอะไรเงี้ยนะกระดูกกดทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยนะมันเป็นโรคที่ง่ายๆไม่มีอะไรเลยโอ้ยนะ รักษาก็หายไม่รักษาก็หายแต่ถ้าทำให้มันถูกวิธีมันก็หายเร็วเอง บางคนเนี่ย เป็นกระดูกทับเส้นมา10 ปี20 ปีเนี่ยโอ้ก็ออดกระแอดกระปอดกระแปดเนี่ยทำอะไรก็ยากแท้แสนเข็ญเนี่ยพอมาตอกเส้นแป๊บเดียวก็หายแล้วทำไมมันหายก็เพราะว่าเราเนี่ยคือแม่นวิชาการ นะแล้วก็เคาะตรงกล้ามเนื้อที่มันบิดพลิกอ่ะนะมันเหมือนได้มันปีนเกลียวกันนะ ก็ไปเคาะให้มันกลับเข้าที่นะเส้นประสาทเส้นเลือดมันก็ไหลเวียนได้ไปตามปกติของมันมันก็หายทันที มันจะเอาอะไรโรคแบบนี้ นะ เราจึงบอกว่าอาการเจ็บปวดตึงเมื่อยเสียวนะมันไม่ใช่โรคมันเป็นแค่อาการผิดปกติของเลือดลมเดินไม่สะดวก เรา รู้จักเหตุทั้ง3อย่างนะคือจุดเกิดเหตุสาเหตุปลายเหตุ ปลายเหตุนี่คือชื่อโรคอาการของโรคต่างๆนะที่เราว่ากันไปยาวเหยียดนั่นคือปลายเหตุคือ แล้วก็สาเหตุที่เกิดคือเลือดลมเดินไม่สะดวกเลือดเนี่ยไหลไปตรงไหนนะมันก็แข็งแรงตรงนั้นแต่ถ้ามันไหลไม่สะดวกปุ๊บเนี่ยนะเซลล์ก็จะไม่แข็งแรงทันทีเซลล์มันก็จะอะไรฮะเจ็บปวดนะฮะเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะฮะคือได้อาหารที่มันขาดมาได้อาหารที่ไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆคือมันขาดออกซิเจน พอมันขาดออกซิเจนอาหารที่ให้ไปมันก็คือหุงต้มไม่ได้มันก็เลยบูดเน่าเนาะ <laughs> เรียกว่าเลือดเน่าอาหารเน่าอาหารบูด <laughs> นะพอเราปล่อยให้เลือดลมเดินสะดวกปุ๊บเนี่ยอาหารมันก็มีประโยชน์ต่อเซลล์ใช่ไหมเพราะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยคือเปิดทางเลือดลมเดินสะดวกและไอ้เลือดลมมันเดินไม่สะดวกเพราะว่าจุดเกิดเหตุน่ะไอ้จุดเกิดเหตุคือแล้วกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทเนี่ยมันผิดปกตินะฮะคือกล้ามเนื้อมันไปบิดทับ กันนะซ้อนทับกันเนี่ยมันก็เลยปิดทางเดินของเลือดลมมันจะไปได้กันนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือจุดแรกเลย หรือว่าเส้นเอ็น ligament นะเอ็น ligament เนี่ยคือเอ็นข้อต่อกระดูกเนี่ยมันพลิกบิดกันไขว้กันไปกดทับปุ๊บมันก็จะขัดยอกอยู่ในข้อกระดูกนะ เราก็ไปยืดเหยียดดัดดึงนะกลับเข้าที่มันก็หายนะ หรือว่าเอ็น tendon เอ็น tendon คือปลายของกล้ามเนื้อเชื่อมติดกระดูกเนี่ยทำงานหนักมากเกินไปแล้วมันเกิดการพลิกบิดปิดทางเดินของระหว่างกระดูกกับเลือด ระหว่างกระดูกกับกล้ามเนื้อเนี่ยไขกระดูกเนี่ยมีหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดแต่เมื่อมันถูกปิดทางเดินปุ๊บเนี่ยปิดประตูซะแล้วน่ะมันก็เลยออกมาได้น้อย นะพอมันออกมาได้น้อยปุ๊บเนี่ยเลือดมันก็เลยอั้นอยู่ในกระดูกก็เลยปวดในกระดูกคนไม่ได้ขาดแคลเซียมนะเราถูกหลอกแต่ที่ขาดนั่นคือเอ็น tendon เนี่ยคือตรงระหว่างกระดูกกับกล้ามเนื้อที่ปลายของ มัดกล้ามเนื้อติดนะมันจะเป็นประตู เปิดนะฮะเปิดที่จะส่ง วัตถุดิบคือเลือดจากไขกระดูกส่งเข้ามาในมัดกล้ามเนื้อและในมัดกล้ามเนื้อน่ะเขาก็ต้องส่งอาหารเนี่ยไปเลี้ยงกระดูกด้วยส่ง อะไร วัสดุเข้าไปนะวัตถุดิบนะเข้าไปป้อนให้กับโรงงานผลิตนะเพราะว่าไอ้ตัวเม็ดเลือดแดงนั้นผลิตจากไขกระดูกนะเพราะฉะนั้นไอ้ประตูตรงเนี้ยมันปิดอยู่นะฮะอันนี้แพทย์แผนจีนเนี่ยเขาฉลาดเขาก็ไปฝังเข็มตรงจุดเนี้ยนะโป๊ะเดียวนะ มันก็คลายตัวเลือดมันก็วิ่งไปแต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาแบบเสร็จนะคืออาจจะต้องฝังเข็มมา10 ครั้ง20 ครั้งนะครับแต่ถ้าเป็นศาสตร์ตอกเส้นเนี่ยเคาะป๊อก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 ตรงนั้นมันคลายตัวนะ มันก็จะหายทันทีบางคนก็ถามว่าแล้วท่านรู้ได้อย่างไรว่าไอ้จุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงไหน anatomy กายวิภาคศาสตร์ ฝรั่งเขาวิจัยไว้หมดแล้วเอา anatomy กายวิภาคศาสตร์มาใช้เลยนะและที่สำคัญคือ sense พิเศษของเราเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันจะเจ็บพิเศษ เคาะนิดเดียวถูกนิดเดียวมันเจ็บเจ็บนะร้องโหยหวนเลยนะแต่พอเคาะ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 ไปนะ ความเจ็บนะมันเป็นความนะสดชื่นเพราะอะไรมันเบาขึ้นดีขึ้นแล้วก็หายไป นะเจ็บแต่มีความสุขนะเจ็บแต่จบด้วยรอยยิ้มและความสุข เพราะฉะนั้นศาสตร์ตอกเส้นสีไพรเนี่ยมันตอบโจทย์คนทั้งโลก นะมันก็เลยระบาดไปทั่วเลยโอ้โห ไปที่ไหนก็เจอศาสตร์ตอกเส้นสีไพรตอกเส้นสีไพรเพราะอะไรมันรักษาได้หายจริงนะแล้วเราก็ไม่ได้รักษาเขานะจะเข้าใจผิดนะเลือดลมของเขานะรักษาตัวเขาเองเลือดดีรักษาโรคร้าย นะจะมาบอกว่าตอกเส้นไปรักษาโรคไม่ใช่ตอกเส้นเปิดทางให้เลือดลมเดินสะดวกและเอาเลือดลมมันไปรักษาตัวเองให้ตัวเองแข็งแรง นะใครจะมาบอกว่าเฮ้ยพระมหาศรีไพรไปรักษาโรคนั้นไม่ใช่นะเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโรงเรียนนวดตอกเส้นสีไพรอำเภอบ้านลาดจังหวัดอุทัยธานีเปิดเป็นทางการแล้วครับนะเปิดไปตลอดเลยคราวนี้ยาวไปจนชั่วอายุขัยคนนั่นแหละ ใครจะมารักษาก็มาใครจะมาเรียนก็มานะ มาแล้วก็ติดต่อดูที่ เบอร์ Line ID นะ Line ID ดีกว่านะเพราะโทรศัพท์เนี่ยมันคุยแล้วมันยาวนะคุยมากเพราะมันไร้สาระเยอะมากกว่า เอาทางไลน์ดีกว่าติดต่อนะคือ @toksensipai Toksen Sripai หรือว่า ไลน์ปกติก็คือ 0810060504 นะติดต่อทางไลน์เนี่ยจะสะดวกที่สุดเลยนะฮะ แล้วก็ walk in มานะ walk in มามีที่พักมีอาหารพร้อมเลย walk in มาได้ตลอดเวลาไม่ต้องกังวลนะ ปักหมุดคือว่าตอกเส้นบ้านไร่หรือโรงเรียนนวดตอกเส้นสีไพรนะฮะมาเจอหมอเนี่ยเป็น 10-20 คนบางทีก็50คนบางทีก็100คนนะแล้วก็มีหมออยู่ตลอดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กลัวไม่มีหมอรักษานะมีแน่นอนครับ
เรียนวิชาการ นวดตอกเส้นสีไพร จดจำใส่ใจ ตามที่อาจารย์สั่งสอน มีคุณธรรม น้ำใจต้องเอื้ออาทร ไม่เดือดไม่ร้อน ไม่บ่นไม่ด่าว่าใคร ขอกราบบูชา คุณท่านพระอาจารย์ ขอเทิดทูนท่าน จากใจลูกศิษย์ทั้งหลาย ที่ได้เกื้อกูลค้ำคูณทั้งใจและกายถ่ายทอดวิชาเอาไว้ ให้เรานั้นได้ร่ำเรียน วันนี้ไม่แน่ เกิดแก่เจ็บตายนั้นนา ผู้คนในโลกโลกา ล้วนเกิดมานี้ตายไม่พ้น สร้างบุญส่งเสริมความดีช่วยเหลือผู้คน เรียนรู้เพื่อให้หลุดพ้น สร้างคนเพื่อให้ทำดี